สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Self-care Sunday วันนี้พีทอยากพาเพื่อนๆมารู้จักกับเพื่อนรักที่พีทเรียกได้ว่าเป็นตัวละครลับของชีวิตพีทเลย เราเจอกัน สิบ ปีที่แล้ว เริ่มจากการทำงานที่เดียวกัน นั่นคืองานแรกของเราทั้งคู่ แล้วเราก็ออกมาพร้อมกัน
แล้วก็ออกมาพร้อมกัน
แล้วเราก็ผจญภัยกันเยอะมากๆเลยเนาะ ในชีวิตก็ผ่านมาเป็น สิบ ปี
ใช่
แล้วประเด็นเป็นโชคดีมากที่ได้เจอแยม เพราะแยมเป็นเพื่อนที่จริงใจมากแล้วก็ support ทุกอย่าง ตอนนั้นพีทยังไม่เรียนจิตวิทยาเลยเนาะ
ใช่ตอนนั้นพี่ยังไม่เรียนแล้วเราก็เลยไปสมัครมูลนิธิ
อืม
<laughs> มูลนิธิที่เขาสอนสอนพิเศษให้เด็ก แล้วเราก็ไปสอนศิลปะ สักพักหนึ่งเราก็ไปเปิดโรงเรียนแบบจริงจังเราก็เอาโปสเตอร์ไปไล่แปะตามผนัง
ตามเสาไฟฟ้า
อย่างก็เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเราพีก็ซ้อนแล้วก็ไปแปะ
สอนมอเตอร์ไซค์ อืม
พอเราทำงานเสร็จแล้วพี่ก็อยากไปเรียนต่อทางด้านจิตวิทยาเนาะก็เลยแบบแยกไปแล้วก็กลับมาอีกวนเวียนกลับมาอีกเหมือนเดิม
แล้วเปิดร้านกาแฟ
เออพอเปิดร้านกาแฟใช่แล้วก็ได้เจอเด็กๆที่พีทเคยสอนรู้สึกว่าแบบเออพอเด็กแต่ละคนที่ผ่านครูพีทมานี่แต่ละคนแบบโอ้ขอบคุณครูพีทครับอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยจากนั้นเด็กซนมากดูแบบไม่น่าเชื่อว่าโตมาเขาจะแบบเออดูเงียบสงบเออเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก
ใช่ไหม อืม คุณแม่พีทบอกว่าถ้าแยมมีงานสำคัญอะไรนะ แต่งงานคลอดลูกลูกบวชพีทจะติดอะไรพีทต้องไปนะ ถ้าเป็นแยมเนี่ยแม่บอกมาเลย แม่ confirm
แม่น่ารัก
ถือว่าเราได้ช่วยผู้คนเยอะแยะมาด้วยกันเลยเนาะ แล้วเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยอะขนาดนั้น
อืม ใช
ที่ช่วย
่
พี่แยมเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรในครูพีซบ้าง
อู้ตั้งแต่แบบโซนจนแบบสงบอะ <laughs> นิ่งขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออไม่ค่อยจะห่วงเพื่อนคนนี้เท่าไหร่เพราะว่าเขาแบบแบบดูแลตัวเองได้ดีมากยิ่งตอนนี้แบบเรื่องอาหารจากเมื่อก่อนเอะอะวิงแซบวิงแซบไปไปกินวิงแซบกันแต่ตอนนี้คือไม่มีแล้วก็เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์เออดูแลตัวเองดีแล้วก็ทุกครั้งที่แบบนัดเจอพีทรู้สึกว่าเออมันได้เติมเต็มการแบบมาเจอเขาก็แบบเหมือนแบบเพิ่มพลังให้เราช่วยเติมเต็มพลังให้ทุกคนเวลาทุกคนที่กำลังเผชิญอะไรเข้ามาเวลาได้คุยกับครูพีทได้ปรึกษากับครูพีทเนี่ยมันก็จะแบบหาทางออกได้ง่ายอืมเร็วกว่า
หวังว่า Self-care Sunday วันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ดูอยู่นะคะ และดีใจที่ได้แบ่งปันบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน Self-care Sunday ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย